สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำบ๊วยไซรัปกันนะคะ อือหือ แค่เปิดกล่องก็ได้กลิ่นหอมของบ๊วยลอยขึ้นมาเลยค่ะ หอมมากๆเลย บ๊วยสดนี้ Tukta สั่งมาจากเชียงใหม่นะคะ กล่องนี้หนักประมาณ ห้ากิโลค่ะ ดูสิคะ ผลสวยมากๆเลย ช่วงมีนาคมของทุกปีจะเป็นฤดูของบ๊วยนะคะ เราก็จะนิยมทำไซรัปบ๊วย หรือว่าดองเหล้าบ๊วยกันช่วงนี้ค่ะ บ๊วยในกล่องนี้จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ซึ่ง Tukta เนี่ยก็จะใช้รวมกันไปเลย ในขั้นตอนแรกเราจะมาคัดบ๊วยกันก่อนนะคะ เราจะคัดลูกดีๆ ลูกสวยๆเอาไว้ใช้ ส่วนลูกที่เสีย ช้ำ หรือนิ่มๆแบบนี้ เราจะคัดทิ้งไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำบ๊วยไปล้างน้ำ ล้างสิ่งสกปรกออกให้หมด ล้างสัก สองสาม น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาผึ่งให้แห้งค่ะ จากนั้นเราจะนำไม้จิ้มฟันมาแคะขั้วของบ๊วยออกให้หมดทุกลูกเลยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ หลังจากแคะขั้วของบ๊วยออกเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มบ๊วยให้ทั่วเลย เพื่อให้น้ำตาลเนี่ยซึมเข้าไปในผลบ๊วย เร่งการดูดซึมมากยิ่งขึ้นค่ะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีแค่นี้เองค่ะ บ๊วย น้ำตาลกรวด แล้วก็ขวดโหล ในส่วนของขวดโหลเราจะล้างทำความสะอาด ผ่านความร้อนฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ จะต้ม นึ่ง หรือลวกน้ำร้อนก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรก Tukta ก็จะใส่บ๊วยลงไปก่อนหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดตามลงไป ใส่สลับชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยอัตราส่วนที่ใช้ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง อย่างโหลเนี้ย ตุ๊กตาใช้บ๊วย ห้าร้อย กรัม แล้วก็น้ำตาลกรวด ห้าร้อย กรัมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงแรกให้กลิ้งหรือเขย่าขวดโหลเบาๆ เพื่อให้น้ำตาลเคลือบบ๊วยให้ทั่วนะคะ ป้องกันการเกิดเชื้อราค่ะ อย่างโหลเนี้ยตุ๊กตาจะหมักไว้ประมาณ สามถึงหก เดือนนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนวันเดือนปีที่เริ่มดองติดที่ขวดโหลด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกหกเดือนมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ